สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็กเกมเมอร์ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Dead Island 2 ในตอนที่ 10 ครับ มา หลังจากที่สู้กับบอสในตัว ระเบิดมาครับ ไอ้ที่แหวกอกมาครับ มา ลากเลือดมากครับในตอนที่ 19 ลุยกันต่อเลย เราจะไปทางไหนกันดี ก่อนจะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
Doc?
เล่นเกมดีๆต่อแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับว่า
Doc?
Dog ตาม
Come on, pick up.
อยู่ไหน dog dog dog
Answer me!
love me love my dog love me เออโอ้ยดัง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 เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เออระเบิดระเบิดไปซะระเบิดไหม ไม่ระเบิดวะ เฮ้ย คุณพยาบาลบุรุษพยาบาล ระบุษพระบิน คุณบุรุษพยาบิน เอ้ย บุรุษบุรุษ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยบุรุษ บุรุษบุรุษพยาบาลบุรุษบุรุษบุรุษ จานพยาบิมจานพยาบิมไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ยักษ์ไอ้บึก พรำบึกพรำบึกพรำ ซีดเฮ้ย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  พยาบาลไม่มีว่ะเจอเดี๋ยวสองตีนไป เออมา ไปได้พยาบาลแล้วไปหาด็อกเตอร์ professor doctor doctor ดีกว่า ไม่ดิ ช่วยฉันด้วยอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันบุกอพาร์ตเมนต์แล้วเหรอ บุกอพาร์ตเมนต์เราแล้ว Professor doctor doctor right now มาช่วยกันด่วนเลย มาด่วนเลยมาด่วนจี อ๋ออันนี้ เฮ้ย runner เหรอ runner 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 ชวังเฮ้ยตัวติดไฟดีกว่า ขาดไปดิตัวติดไฟเออทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ทำไมเข้าไม่ได้วะ ก็ทางนี้แท้ๆ ออกไปทางนู้น ไปเลย ยาวๆครับตอนที่20นี้ตอนที่20นี้เพราะ เกมก็ใกล้จะจบแล้วนะ
Was that a feckin' helicopter?
เฮ้ยทางนี้เฮ้ย
He's gone.
เออทีบเฮ้ยได้ยินเสียง
Feckin' gone and left me.
เครื่องบินแถวนี้วะ
Wreck!
คอปเตอร์คอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ฮอริซันซิดอน จะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้เฮ้ย หนีไปแล้วเหรอด็อกเตอร์ แม่งทิ้งเราเฉยเลย ด็อกเตอร์หนีไปแล้ว เดี๋ยวมากลับมาฐานบัญชาการใหม่ เออผมลืมไปตรงนี้มันจะมีไอ้ที่ห้องเปิดฟิล มาทะเลทลายนิดหน่อย มาฟาร์มของก่อน มาฟาร์มของก่อนไหมก่อนดีไหม เออเออมองหน้ามองหน้ามองหน้า จะแดกฉันเหรอไม่มีทางแล้ว แกงหลับหรือเปล่า ไปแม่งเงียบเลยครับ ทางสินค้า โลจิสติก เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะไอ้ น้ำกรดอะ บักคือ มาขาด มาเอ้ยบล็อกแล้วเปลี่ยนเป็นบล็อกแล้วครับท่านผู้ชม บล็อกเลสเนอร์บล็อกเลสเนอร์ รันเนอร์รันนวยรันนวยรันนวย เฮ้ย สับไปซะ สับจริงกับหมูบดฮะ สไลด์เข้าไป ว่าไงท่านผู้จัดการ ว่าไงผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการว่าไงเจ๊ เจ๊มาทำอะไรตรงนี้เจ๊เจ๊เจ๊เฮ้ยมีเกาะหัวขาดไปเลยหัวขาดไปเลย ขาดไปเลยซะขาดไปเลย มา
Okay, Constance.
โอเค
Numen. Noun.
now
Plural, numina.
เฮ้ย
A spiritual force, divine power, or supernatural influence identified with,
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย เหี้ย ไอ้นี่มาจากไหน คุณมา จากไหนครับ
or presiding over, a place or natural phenomenon.
คุณมาจาก ไหน คุณมาจากไหนคุณ มา
From the Latin phrase for nod the head,
บล็อกได้ บล็อกแล้วบล็อกแล้วรู้
implying the exercise of divine abilities or approval.
แล้วรู้จังหวะ เฮ้ยหลบไม่ได้เอแดดหลบไม่ได้ต้องบล็อกเอาฮะ เอ้ย คุณมาจากไหนครับคุณมาจากไหน เจอ เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนมาจากไหนท่าน ตัว ไอ้แทสปีดมา เป็นรูปใส่ลมนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยมา ว่าไงครับเจมา เจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า จ๊ะเอ๋ ทำไมปวดหัวปวดหัวให้กินยา ปวดหัวกินยา ตะกี้นี่วะเฮ้ย ตะกี้บล็อกได้ครับ บล็อก บล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้บล็อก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 เฮ้ย มา รู้ของสร้างแล้ว เปิดฟิลเฮ้ยเฮีย ปิดประตูได้ปะวะ เอ้ยเฮียไอ้เฮียมาจากไหนวะเฮ้ย มาจากไหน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  มาจากไหนกันมาจากไหนกัน เฮ้ยใช้ระเบิดน้ำแล้ววะ เฮ้ย มึงมาจากไหนเฮ้ยไอ้จัวควร อ๋อว้าวว้าวว้าว ว้าวอยู่นู่นเอง เฮ้ย เอ้ยเสียง เจาะหน้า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 เหยียบหัว ใช้น้ำก่อน ระเบิดน้ำ เหือ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สก่อน อ๋อ วาวอยู่ตรงนั้นตัวนึง ลืมไป เฮ้ยมาจากไหนครับมาจากไหนมาจากไหนไม่ทราบมาจากไหนไม่ทราบมาจากไหนไม่ทราบ มาจากไหนไม่ทราบตัว มาจากไหนไม่ทราบนี่ไงวาว มาจากไหนไม่ทราบอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กระแทกด้วยวาวยำหัวกระแทกด้วยวาล์ว control วาล์ว เฮ้ย ไม่ไหม โดดถีบคู่ มาลองบล็อกดิ มา เสียงปืนเรียกแขก ล้างน้ำก่อน ไปเก็บของได้ เฮ้ย อุ้ยปืน เฮ้ยของเต็มวะ ได้ทิ้งดีวะ ออกไปทิ้งไม่ได้หรือมันไปขาย สนับมือทิ้งด้วยกัน400 มา เจอ M4 แล้ว จัดระเบียบกันครับ400ละหอก Extender เฮ้ย นี่นี่ว่า บูบลีน ไป ได้ของที่ต้องเฮ้ยได้ของที่ต้องการแล้วไปกันดีกว่าไปกันดีกว่าขาดไปซะขาดไปซะขาดไปซะ เราจะไปหาด็อกเตอร์กันไป ขาดไปซะ ขาดไปตาม มา ถีบก่อนถีบก่อนช็อตระเบิดอุ้ยเฮียระเบิดหลบไม่ทัน จะเข้าไปทำไมเฮ้ย เฮีย เปิดไม่ได้อีกเวนนะ เหือจะตายจะตาย ตายแล้ววะ เหือ นี่ไปไม่ได้วะ ไอ้งด เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น skill ระเบิด ไปบอมไป ไปไปไปก่อน ยังไม่สู้ยังไม่สู้จะตายจะตายจะตายยังไม่สู้ยังไม่สู้ คือ safe zone ก่อน รู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกิน ครับเก็บพยาบาลไม่มีเลย ปาระเบิดเล่นๆไปสักหนึ่งลูก ชั้นนี้ดิ ไป เฮ้ย ระเบิดตะปู ระเบิดไปซะ ด็อกเตอร์นายไปไหน เก็บเงินกัน
Okay, Constant.
โอเค
Give it to me.
Eschaton. Noun.
Hi, Constant.
Theological.
Got anything?
The end of the world. The end times. The final event in the
แอนทะ ไปหาด็อกเตอร์
Ruben and Tisha just flew out of here.
ผู้คน กำลังวุ่นวายครับ
Did they tell you anything?
ทะเลาะกัน ครับ
Not a damn thing.
ฉันได้ยินเสียงฮอมา
Jimmy's trying to figure it out.
จิมมี่เขารอเธออยู่
Oh, gobshite. I'll see what I can find.
ไปพบด็อกเตอร์ในห้องเลย
Jimmy, I...
จิมมี่ว่าไง
Hey!
Piece of shit.
Whoa!
เฮ้ยไม่
I know what you did.
Back off!
เธอต้องตายเธอเป็นซอมบี้
It's all in there.
ใกล้จบแล้วครับ
Ruben,
ประมาณนั้นครับฉันเห็นเธอกลายร่าง
Eschaton, whatever the fuck that is, and your name.
ออกไปจากห่างฉัน
Over and over.
ไม่มีทางแล้วมันจบแล้ว
You all started the outbreak.
เธอต้องหยุด
What?
You fucking psycho!
มันดีนี้
And I came back here to what?
ให้ออก ไปจากทางนี้ดี
Gloat about it? You go.
ใจเย็นก่อนจิมมี่
He was using me. He said I could be the cure.
วางปืนลงก่อน ค่อยๆคุยกัน
Stop the whole world turning into hell.
เราจะหนีออกจากโรคระบาดนี้ไปด้วยกัน
He killed my city.
โอ้ก็ ฉันคงคิดมาก ไป
Should have put a bullet in him.
No!
ช่างหัวงานวิจัยมันเถอะ
Oh, you stupid dick!
มึงทำ ลงไปจิมมี่
Now how are we gonna find out where he's gone?
กว่าจะหามาได้
I know where he's gone.
ฉันไม่รู้จะคิดยังไง
He's flown to some lab on Hollywood Boulevard.
หาทางออกไปเจอแล้ว
Jimmy,
What?
จิมมี่
everyone's freaking out.
เกิดอะไรขึ้น
We need you out here.
All right. In a minute.
ออกไปก่อน ฉันกำลังคุยธุระอยู่ ไปฉันไม่เชื่อฉันนะไปจิมมี่ครับ โอเคครับเลเวลขึ้นแล้ว ดูสิปลดล็อกอะไร โอ้โห หัวขาดเร็วเนี่ย ดาเบดบูดาเมจ มีเอฟเฟกต์ ลองอันนี้ดิ ไปมีอะไรใหม่ๆไหม ไม่มีอะไรใหม่เลย ไปลุยภารกิจกันต่อ
Food, Jimmy. Tisha and that gang of hers.
จิมมี่ นี่ตายครับกำลังเล่นเปียโนอย่างสบายใจ ที่ซ่อมรถอยู่ตรงไหนวะ แถวนี้แน่นอนเลย เดี๋ยวขอหาที่ซ่อมอาวุธก่อนครับผม ตู้เซฟตู้เซฟอยู่นี่เหรอ ล็อกเกอร์ นี่ไงล็อกเกอร์ โอ้โห ที่ซ่อมวุธอยู่ตรงนี้
I'm just here
ซ่อมมัน กระบองไฟ รับเลเวลได้ปะ อัพปืนก่อนเลย นี่ใส่อะไรวะ ความแม่นยำ แต่ความแม่นยำไปก่อน แจ๋วเลย แล้วอัพ มีด 15,000 จัดว่าคุ้ม อัพไปก่อน 1,000
to say we're running a little low on wine.
ดู the save เอาปืนไปขายดีกว่า
Oh, of course.
เฮ้ย ดูก่อน นี่เก็บไว้ แล้วนี่มาขาย วิดาบคาตานะ เก็บไว้ เอาปืนกระจอกมาขาย นี่มาขาย โอ้ มีคอลเลกชันใหม่ครับ โอ้ สวย สวยมาก ตัวนี้ด้วยกัน สามารถเซอร์ นี่ด้วยกัน มาเปลี่ยนชุดตัวละคร นี่ขาย เฮ้ย ขายไม่ได้ เฮ้ย เต็มแล้วว่ะ เก็บนี้ไว้ก่อน แล้วมีไปขาย ตุ่ม ตุ่มไปขาย มิด แค่นี้แหละ
Because that's all she ever does. Drink, drink, drink.
ทริก ทริก ทริก
Jimmy wants everyone to weapon up.
หายไปไหนหมดวะ เฮ้ย เสียงใครตีกันวะ จิมมี่ เป็นไงเคน เครียดเลย กลับไปขายอาวุธ เดี๋ยวดูกัน
I'm all
ต้องกลับมาปราสาทอีกเหรอ เดี๋ยว กลับไปขายอาวุธก่อน ตรงไหนวะ เมมี่บีชไหนวะ เออเนี่ย กลับมาขายอาวุธก่อนครับ
crawling again.
Let's go again
Damn zombies love shopping.
ทำไมไม่ไปวะ เด้อ ละที่เลยเมื่อกี้มันที่เดิม มาครับ ต่อกันเลย ขออนุญาตไปขายอาวุธแป๊บนึงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเล่นภารกิจยาวๆไป มันเต็มกระเป๋าหมดแล้ว อีกอย่างจะซื้อกระสุนแหละ ขายลูกตุ้ม ขายไปซะไม่ได้ใช้ปืน ขาย นี่เท่าไหร่ทำไป400 494ขายเถอะ ขายขวาน800เฮ้ย ขายไม่หมดเพิ่ง ยังมี600ขอขายไปซะ ขายกระบองไหม เฮ้ย กระบอง อ๋อ กระบองไฟอยู่นี่600ขายมีดไฟเพื่อ ไม่ได้ใช้ พื้นที่จะได้ว่างๆ
Wonder if Nick
เจอกระสุน ไรเฟิล เฮฟวี่ เดี๋ยววะ ซื้อฟิล 4,500 ไป กระสุนไรเฟิลอะไรวะ
got out.
Friend of yours?
May as well be with how often I topped up board
ใช้กระสุนอะไร นี่กระบอกนี่ ใช้กระสุนอะไรครับผม
wax at
เฮฟวี่เหรอ ลองเฮฟวี่ดิ
Joe's. Nick ran the smaller one.
เออ ใช่แล้วกระสุนเฮฟวี่
Ah, Joe's Rental.
ตัวลอสซันโตส อัพความแรงเป็น 3,000 ทำอะไรต้องใช้ ไม่ทอ ไป
You know Joe's real name is Yo.
ลุย ภารกิจ เจอรี่ ไป ลุย ลุยกันครับ ลุย จะทำภารกิจต่อ
Now Emma and
กลับมาหาเอมม่าครับ
Cherished,
เฮ้ย
anyone home?
not thrown away like spoiled meat.
โท โอ้โห จะกลับมาหาเอมมี่แล้วทำไม ไม่น่ารีบนี้เลย ไปหา เอมมี่ตอนแรกกันฮะ เธออยู่ไหน 21 เมตรชั้นบน ไปเจอแม่ของเอ็มมา เอนโดราครับ
There you are.
เฮ้ยคุณป้า
Welcome.
ยินดีต้อนรับกลับ
Good to see you're alive.
มา เป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
No cleaning today?
แค่วันทิ้งโซอีกวันหนึ่ง
No. I burnt my mop.
ไม่
It was that or shove it up a certain gulo.
ที่นี่ดีมากๆเลยไป อย่ามาพูดมากไปกันดีกว่า เดี๋ยวนะก่อนจะไป เลยครับพยาบาลกันครับ ท่านผู้ชม
Down in the sewer.
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ไม่พอ เข็ม
Risking your life for a bunch of
มีเข็มขายไหมพ่อหนุ่ม มีอันเดียวเองโอ้โห
numbers, huh?
ไม่พออีก
Knew what she was getting into when she married.
ไปหาข้างหน้าเอา
Back to the sewers, then.
กลับมาถิ่นฐานเดิม จะเจอตัวศัตรูโหดหรือไหม เฮ้ยลงศพใครวะเนี่ย ไมเคิลนี่หว่าที่ โดนกระซวกไปฮะ มา บริการเก่าที่คุ้นเคย เจอซอมบี้กำลังกิน บุรุษท่านบุรุษท่านบาล เจอค้อนไฟไปซะ สองทีเองมา runner runner เหรอ runner runner เจอกันหน่อย runner มีของให้ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อะไรอะไรอะไรท่านผู้ชม อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องร้องทำไมขาดไปซะ เฮ้ย มีแต่ของกะโหลกกะลา ไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่าเก็บเก็บเก็บ โอ้โหไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ เฮ้ยขว้างระเบิดทำไมวะตัวผิด เยส ครับเป็นเส้นเล็กไปซ้ายไอ้พวกนี้มีประโยชน์กว่าเยอะ ไปกันดีกว่า ไปบ้านมหาเศรษฐี โทมิเว กระเวกระเวนาว เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียง ซัมบอยฮอกกี้ อยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้โหตัวเฮียอะไรวะตัวกี้หรือเปล่าเอาระเบิดไปแดกซะ สะใจสะใจสะใจระเบิดแบบดิจิตอล ต่อเนื่องเลยมึงเละครับบอกเลยโอ้โห แม่สาวน้อย เละคาซากเป็นโจ๊กซะแล้ว ได้แล้วพยาบาล สักอันก็ยิ่งดี เฮ้ยอย่ากรีดสิอย่ากรีด อย่ากรีดครับอย่ากรีด กรีดทำไม กรีดทำอะไรกรีดอะไรก่อนกรีดทำไมอะไรก่อน กรีดทำไมก่อนกรีดทำไมก่อนกรีดทำไมกรีดทำไมนึกว่าจะอึด กรีดทำไมอะไรก่อน อะไรอะไรอะไรกันอะไรก่อน บล็อกเลสเนอร์บล็อกเลสเนอร์ เก็บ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  แล้วก็ตีให้กระเด็นขึ้นซ่านไปเลยกลับมาคฤหาสน์เก่า หลังจากไปที่ชายทะเล กำลังกินศพอยู่เหรอ คู่หูโอ้ยพอแรปเปอร์
Hey, Emma, you there?
เฮเมอร์เธออยู่ไหน
Sam?
เฮ้ยมาที่อุโมงค์ร้างแล้ว
No? Well, I'm sure they're
เอมม่าเอมม่าเอมี่อย่าแกล้งหลับอย่าแกล้งหลับเผาฌาปนกิจไปเลย เฮ้ยตรงนี้มันมีของไม่เอาแล้ววะไปดีกว่า มาตรงนี้แล้ว เผาไปก่อน
Come on, then. What do you...
เอ้ยตัวไฟ come on come on baby เข้ามาสิเข้ามาเลยเลยเลย มาต้องสู้กันที่โล่งๆนี่ เฮ้ย เฮ้ยตัวระเบิดไฟนี่วะ พ่นไฟวะ ร้อนดังกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว ตัวเมตร40นี่75ตาจือตาตือเฮ้ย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  เออ เออมึง เออลงน้ำไปเฮ้ย ลงน้ำลงน้ำไปลงน้ำไปพี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วนเฮ้ยพี่อ้วนพี่อ้วนตายไปซะ ตายไปซะเอ้ยแล้ว พี่อ้วนพี่อ้วนเออเออเฮียเฮีย บอกไม่ทัน เอออย่าพ่นอย่าพ่นพ่น ตอนนี้พ่นอ้วกเอ้ยอ้วกเป็นไฟซะ
No,
แล้ว
I'm tearing up.
ตัวอะไรวะเนี่ย
I'm gonna miss these little scuffles.
มันกินแก๊สเข้าไปเหรอ โอ้โหแดกแก๊สเข้าไปแน่ๆเลย ไม่อยากจะเข้าไปเลย แม่งเริ่มเก่งขึ้นแล้วซอมบี้ประหลาดมาเยอะครับ อ้วกเป็นไฟคิดดูครับ อุ้ยเฮียตายเลย เอื้อไม่ทันสังเกต เรียบร้อย เยดีตายเฉย ไป
Emma!
เอมม่าเธออยู่ไหนเธอมาหลบอยู่
Sam?
ในอุโมงค์นี้หรือเปล่า เอมม่า เอมม่าเอมม่าเฮ้ยตัวแมลง ระเบิดไป Sorry เปิดหาเอมม่าครับ กำลังอยู่กับนี้
Oh, you're here.
แอบมาซ้ำกันในอุโมงค์นี่เอง อะไรกัน เนี่ย
Yeah, I wondered by yours, but Andrea said you'd gone on ahead.
นายกับ มืดนี่กับบับบี
Yes, well,
นี่เป็นชู้กันเหรอ
she really wanted us to stay, but...
I have to be firm with her.
ฉันจะกระหน่ำเธอ เดินมาเบสบอล เฮ้ยเงียบๆกันหน่อย ด็อกเตอร์ย้ายไปอยู่ในอุโมงค์นี่ครับ
It's me, Patton. I brought friends. Be nice.
เราคิดว่าเราคงสำคัญเป็นเพื่อนกันแต่ด็อกเตอร์
Oh, hey.
เฮ้ย
Oh,
โอ้ตาเละ
Hello.
it's a mess
เอาคุณ
everywhere.
เดี๋ยวฉันเก็บกวาดก่อน ดารามาถึงบ้านเลยครับ หัวซอมบี้ครับ
Oh,
โอ้ไม่นะ ตื่นเต้นครับตามความสึก ไม่ต้องตกใจ
Miss John.
Oh, there's no need to kneel. We're not the Queen.
ฉันเองใช่แล้ว
Call me Emma.
มันเป็นดาราเอง ฉันชื่อเอ ม่า
Tap on. Ah.
เธอพาครับ
Patton.
And I'm Sam B.
ยินดีที่ได้ รู้จัก
You know, hoodoo you voodoo, bitch.
ฉันแซม บู บุยหน้านายไปโดนอะไรมา มันแรงกัดต่อยเหรอ แล้วเราก็ไอ้มืด
Patton, I really need your help.
เราต้องหาวิธีช่วย
There's a helicopter on Hollywood Boulevard,
ต้องไปช่วยด็อกเตอร์กัน
and we need you to fly it.
Oh, no, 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 no.
พอแก พาไปมีทางแล้วไปหาด็อกเตอร์ไหม
I can't.
You know Omen to Kill?
ไม่มีทางอันตรายทั้งนั้นมันอันตรายเกินไป
Yeah?
อยู่ ผลงานท่านสิ
Remember how Randy couldn't get back in a car after his crash? But then, when the monster was about to get me, he suddenly shows up in a Camaro and saves...
เชื่อ เราปราบช่วยกัน ปราบซอมบี้ เราต้องวางแผน
So cool.
I need you to be my Randy.
เลือด เย็นจริงๆ ฉันต้องการแผนเดี๋ยวนี้เลยเราต้องร่วมมือกัน
Be Randy for all of us.
มันมีเวลาไม่มากแล้วเราต้องร่วมมือแล้วไปด้วยกัน
Okay.
โอเคได้
Okay, yeah.
เรียกความมั่นใจครับ ได้ถือมีดแล้วครับ
I'll try. Huh.
โอเคแผนเธอมันเยี่ยมมาก
For you.
เพื่อคุณเลยนะเนี่ย
Thank you.
ขอบคุณเอมม่าครับ เขาก็นำสักทีสิบอก
I think I remember how to fly.
พ่อหนุ่มรูปหล่อ
Shush. Get a wiggle on.
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดเลย
We are going to die in a fireball.
เขาบ้ายอจะตาย คนที่เงียบเข้าไว้ ไปให้เขาวางแผนกันดีกว่าครับ
This way for the happy ending.
มาทางนี้ได้เลย นั่นเป็นทางลัด ห้องของเอมม่าครับ
Thank you,
เปิดประตูขอบคุณมากค่ะ
kind sir.
Oh.
ไว้เจอกัน ไปแซมบีเอื้อเชื้อกำเริบแก้ว โอ้ไม่นะ จะกลายเป็นซอมบี้อีกแล้วเนี่ย จะโดนแซมบีคอนทุบกระโหลกหรือเปล่า
Doesn't matter.
เดอสั้น เข้าไปหมดแล้วมีอะไรจะบอกไหม ระวังตัว นี้นะ
Time to film the sequel.
คุณเป็นผู้กำกับที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย โอเคครับ มาเดินกันต่อ แซมบี เราจะไปผจญภัยเอ็มม่ากับแซมบี มาโอเคครับสำหรับตอนที่ 20 นี้ พอแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ 21 ครับมาสำหรับวันนี้ ESTเกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ 21 ครับสำหรับวันนี้ ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกม ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ